ฝนจะตกหรือเปล่า สวัสดีครับ
เอายัง
พี่เกียวมีน้ำมาหรอ
มีครับ
ลูกเกด อุ้ยก็ไม่ได้ตากแดด อาจจะเป็นของปลอม
ซื้อเซ็นทรัลนะ
อาจจะเป็นของปลอม
มันมีเตอร์ เออแล้วพันสองไม่ใช่พี่เลย
อุ้ยแปดร้อยก็อยู่แล้ว เอาถ่ายรูปไปสองคนนี้หนึ่งสอง คุณชนะเขาได้ดีใจนะ
ก็ก็บอกท่านผอเหรอครับ
ชนะคู่ที่หนึ่งได้ ชนะคู่ที่หนึ่งนะ
เพราะท่านผอครับ
ไม่มันต้องกินที่มันมีแคลอรี่สิ อันนี้ก็ไม่มีแรงเหมือนเดิม
เพิ่มน้ำตาลครับ
ไหน อ๋อสีน้ำเงิน
เพิ่มน้ำตาลครับ
มามากับเราเพิ่มได้ครับ
ถ้ามากับ
เออ
ถ้ามาคนเดียว
คนเดียวล่ะ
น้ำเปล่าครับ
ไม่ได้ น้ำเปล่า
เออ
เอางบจำกัดเหรอ
พี่เราจำกัดเรื่องงบด้วยนะหมายถึงว่าเอาลูกใหม่ตลอดไม่ได้นะน้อง
เอาลูกแบบตลอดไม่ได้นะน้อง
มันห่างกันนะน้อง
เออ
อันนี้เออลูกใหม่ลูกใหม่ โอ้ยลูกมันเป็นอะไรเจ็ดสิบแปด
มันร้อนไป
ครับมันร้อนอยู่ครับ ถ้ามาไม่นั่งนั่งตรงนี้ไหมครับ เดี๋ยวครับ
ท่านผอครับพัดลมครับ
ร้อน
ยุคเก้าศูนย์
อะไรนะ คุณคิดถึง
เอฟ ซี ประจำตัวท่านผอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไปเลยปะ
แอดมินประจำตัว
แอดมินครับ อาทิตย์หน้าก็แอดมิน
อีกห้าขีด
นานเกินไปผมรอไม่ได้ละขอกลับก่อนนะ
เกมครับเกมครับ
ก็เราวิ่งไปเดินที่สวนพระเจ้าเดินที่ตลอดเลยเนาะ
ใช่ครับ
นี่มันนั่งก็นั่งเลยไงเออ
นั่งก็นั่งเลย มันมันไม่ครบมันไม่ครบสามสิบนาที
ใช่
แต่พอเราวิ่ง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 เราอันนั้นเราก็ยังเปลี่ยนเป็นเดินมันก็ยังได้ออกกำลัง
เออ
แต่นี่มันนั่งเลยนะนี่เดินไม่ได้เลยนะ
กาย นี่มานั่ง
สักสักวันก็ยังดี
กูไม่ครับ
เดี๋ยวเขาจะลืมไปหมดว่าโรงพยาบาลค่ายคืออะไร
แล้วทำสนามเองนะ
เออ
ก็มีตัวแทนไง
แต่ ข่าวที่ว่า เขาบอกว่าพลเรือนจะทำที่หน้าค่ายก็มาถึงนี่แล้วพี่เห็นเขาพูดกัน
แล้วก็ไอ้ก๊อฟไง
นะ
เสียก๊อฟเบเกอรี่
เสียครอบสัญญากี่ปีอะพี่
ฮะไม่รู้เหมือนกันว่ากี่ปี ก็ลงลงก็ลงทุนก็ล้านหนึ่งอะ
ต้องอย่างน้อยต้องห้าปี ปีเดียว
ค่าซ่อมค่าซ่อมหนังแปดแสน
ปีเดียวไม่น่าจะเต็ม
แต่ถ้าเขาทำควบไอ้ของสนามฟุตซอลได้ด้วยนะ
ครบวงจรเลยเนาะ
เราก็ถ่ายเป็นคนดีกว่า ทำไมใกล้หน่อยทำไมใกล้หน่อย
เออ
แก๊งเราจะได้
ทีมสุรินทร์มีมีคนไปตีแบดไหมครับทีมสุรินทร์
ที่ไหนดีครับ
อยู่สุรินทร์เลยครับ ก็พี่โก้
ท่านบอกว่าจับแล้วไม่เอาคืนนะครับ
ทำไมครับ
เออไม่ท่านบอกว่า เอ๊ะ
เออพี่ผมอยากได้
ขออนุญาตครับ
มันชินมืออ่ะ
ขออนุญาต
มันเหมือนว่าจับปุ๊บแล้วมันก็ มันรู้สึกว่ามันเข้าอ่ะ
เออ
แต่ว่ามันเคยเป็นของผมหรือเปล่า มันอยากจะเป็นเจ้าของคือก็ไปเถอะ
อยากอยากหาเจ้าของ
ไม่ได้
อยากหาอยากกลับไปหาเจ้าของที่แท้จริง
เป็น เป็นไว้เป็นที่ระทึกโอ้ยที่ระลึกสำหรับที่ท่านผอย้ายครับ
วันเสาร์พี่วันเสาร์ผมว่าจะไปวิ่งที่โคราชอ่ะ
มันไกลครับท่านผอ เดินทาง
แต่ แต่เราต้องซื้อผมต้องลงทุนไปแล้วไอ้ที่หกตัวไง
ใครจะขับรถให้ท่านผอนะครับ
สิบห้านี่เหรอครับ
ฮะ
มีคนขับให้นะครับ
ไว้ลงรถขับให้เอารถตู้ไป
ลงรถไม่ว่างครับ
ทำไมครับ
ติดราชการครับ
ทุกคนเลยเหรอ
ติดเฉพาะเวรครับที่เหลือติดหมด
เสาร์หน้านะไม่ใช่เสาร์นี้นะ
เสาร์ยี่สิบสอง
อ๋อเสาเสาหน้าว่างครับ
เสาร์ยี่สิบสอง
เสาร์นี้ก็ไม่ว่างปวดท้อง
เสียค่าเอ็นนะครับวันนี้พี่
คุณอา คุณอามาเอาอะไร
อะไรนะครับ อ๋อไม่เป็นไรครับแค่เอ็นเฉยๆครับมีเยอะครับ
เอ็นอะไรพี่
เออเอ็นคารุน
โอ้วันนี้เสียไปสองเอ็นเลยนะ มือดี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝากเปียวไปขึ้นไป
โอ้ได้เลยครับพี่ฝากเงินมาเลย
ฝากพี่บอลดีกว่า
ฝากผมก็ขึ้นได้ครับผม
ไม่หรอกเพราะว่าเอ็นเอ็นตัวเนี้มันแถมมันแถมมาอยู่แล้ว มันแถมมาอยู่ ครับเอ็นฟรี
เปลี่ยนตัวแถมหมดเลยใส่เส้นใส่เส้นใหญ่
แต่ว่าพอตีมัน มันไม่ตึงมันมันมันเป็นรูมันเป็นรวง
มันถุง
เออ ก็บอกเขาแล้วเดี๋ยวเรายี่สิบเก้าปอนด์เลยนะ
แต่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดผมก็จะตีไม่ออกแล้ว
มันต้องเอาเข่งเข่ง เวลาตบก็เสียงตึง
ใช่ใช่พี่เอกตีนะครับ
เสียงเอาอีก
โดนโดนโดนของ
ตีดังปริ
ดังปิ่ง
เฮ้ยบ้านสวยจังเลยบ้านเอา
โอ้โห
ผมพอพี่ลงมาผมก็ลงรูปในในกลุ่มก่อสร้างไงผมก็
ครับ
ใจร้อนไปหน่อยไงแล้วผมว่าลบครับ เพราะว่ามันเป็นตำรวจไงไปทางนี้ยอมๆที่นึงไง
อ๋อ
ผมก็มือพี่เองอ่ะมือบอลแต่ผมก็บอกแค่ว่าเป็นรูปรูปเก่า
ครับ
เขาเพื่อนรูปแบบนี้
ครับ
คือบ้านพร้อมอยู่พี่เปียวมันสวยมากอ่ะ
เดี๋ยวพี่เปียวก็ไปอยู่
ครับผม
อ๋อพี่เปียวด้วยเหรอ
ได้ครับ
อ๋อเออหลังไหนอ่ะ
จะด้วยเรื่องอะไรก็ช่างครับผม
ใช้กูใช้กูไปเล่นด้วยเหรอมันจะให้กูเข้าไหม
พรุ่งนี้ผม
ไม่ห้ามห้ามห้ามไปกินปิ้งย่างนะครับ
พรุ่งนี้
ทำไมอ่ะ มันจะอาราม
มันจะหลัง
ปิ้งย่างหน้าบ้านก็ไม่ได้อาราม
ต้องหลังบ้าน
ต้องนั่งกินหลังบ้าน
อารามบอย
ก็อารามตรงกลางไง
เพราะรู้สึกว่าไปกินหลังบ้านเขาจะมีเพื่อนเยอะเลยครับ
ก็ดีดังไง
ติดวัดติดอะไรก็นั่ง
เอา ก็ดีไง
อ๋อ
มีโซลาร์เซลล์ให้ด้วย
มันดีดีห้องเนี้ยดีแล้วมันมี smoke ด้วยอ่ะ
โม
โมก
smoke detection อ่ะ
โมกอะไร โมกฟันใช่ไหม
เออ
ครับ
smoke smoke
ทำไมอ่ะ
ครับโมกอิเลชั่นครับ ฟัน คนละโมกครับ
smoke solution
Detection smoke detection มาดูบ้านใหม่ครับใครได้อยู่โชคดีมากๆอันนี้เป็นความคิดพี่อนุชานะไม่ใช่ผมนะ
พอละ
แต่แต่ ต้องมีคนสานต่อครับถ้าไม่สานต่อก็ไม่ได้
ใครเขาใครเขาก็ทำได้ พอคนไหนเขาก็ทำได้ไม่เกี่ยวกับกูเลย
ไม่ ผมไม่เชื่อหรอกครับ ผมเชื่อในสิ่งที่เฮ็ดครับท่านบอก
เราแค่
เชื่อนะเชื่อใน
ใช่กูเชื่อพี่เพชรกูเชื่อพี่เพชร
ไม่ครับเชื่อในสิ่งที่ทำครับ
อ๋อจ่าลุงก็ดี
คือ
จ่าลุงขอบคุณมากเลยครับพี่เปียวขอบคุณครับ ไม่ได้จ่าลุงกูเสร็จเลยเนี่ย แต่บ้านสวยจังเลยอ่ะ
แต่ลุงก็ทำอะไรไม่ได้ครับถ้าท่าน ไม่เซ็น
บ้านสวย
เขาเขาทำที่อื่นเขาไม่มีเฟอร์นิเจอร์ อันนี้มีเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยมีเตียงมี
เฟอร์พร้อมนะ
ใช่
เออ
พี่คืนบ้านไหมล่ะหมายถึงคืนบ้านสี่ล้าน
บ้านราคาสี่ล้านอะไรบ้า แล้วตกแต่งร้าน
เอาเออแต่เย็นต้ามีอะไรก็โอ้
ครับ
โอ้
เชิญครับ
ยังไม่ตีด้วยกันเลย
ทำไมรีบกลับ
เอาเอานี้ก่อนนะพี่
ขอบคุณครับพี่
ออกไปแล้ว
ไปไหน
ไปธุระทุ่มหนึ่ง
เอา
เมาไหมครับ
กลับเร็วแท้
เมาไหมครับ
คู่แล้ว
นี่ไง
เอาคู่กับพี่หนึ่งไง
เดี๋ยวพี่หนึ่งก็เล่นอีกเกมเดียวนี่พี่หนึ่งบอกจะไปตีกับน้องเขาแล้ว ก็เหลือต้า
รอนานรอนาน
โอ้ย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่เปียวหมดแรงเดี๋ยวไม่ไหว
โอ้โห วันนี้แรงเพียบ
อยากได้แบบแรงเหลือๆอย่างนี้ไหม
วันนี้เหลือ
ใช่หรือเปล่า
เอาจริงๆได้ถ้าพี่ได้บอกว่าเหลือคือเหลือ ถ้าไม่เหลือคือไม่เหลือเลยเลยเลย มันเหมือนได้อยู่บ้านขึ้นบ้านใหม่มันทุกสิ่งทุกอย่างมันใหม่ไปหมดครับ ต้อง ขอบคุณท่านผู้บัญชาระดับสูงมาก
ไม่เกี่ยวเลย
มันต้องเกี่ยวครับ
กูส่งพี่เปียวมาพี่จี้ก็ส่งตาม
อย่างน้อย อย่างน้อยถ้าผมไม่ได้ไปไหนผมอยู่ได้อีกตั้งยี่สิบปีครับ
มึงจะไปไหน
ไม่หมายถึงถ้าไม่ได้ไปไหนไงพี่
กูอยากให้มึงไปไหน
มึงจะจะมึงจะไปไหน
มีที่ไปหรือเปล่า
ก็ถ้ามีตำแหน่งก็ไปแหละครับ
ไปดิก็ไปดิ
ตำแหน่งอะไรผู้หมวดอะไร
ไปดิ ไปดิ
อ่ะครับ
ไปสิ
ถ้ามีที่ก็ไป
กูอยากให้มึงไปเลย
มันไม่มีที่ไปครับ
เอา
เขาแล้วเขาจะให้ไปเหรอ
ไม่มีใครไปด้วย
แล้วเป็นโนเหรอ
อ๋อ
เป็นโนเหรอ
อ๋อมันอนาคตมันไม่แน่ไม่นอนหรอกพี่ เปียโนอาจจะเปลี่ยนเป็นเปียแชร์ก็ได้
เออก็ใช่สิ
ก็ใช่สิได้แล้วนี่
ได้แล้ว
ไม่อย่าพูดว่ะ
คิดยังไงก็ได้เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงอนาคตเราไม่รู้ครับท่านมันไม่แน่ไม่นอนครับ
กูว่ารู้กูว่ารู้
วันดีคืนดีเมษานี่ท่านบอกอาจจะไปเป็นนายพลที่นู่นก็ได้ครับใช่ไหมครับ
ถามพี่เอกศิรวัฒน์ไม่ได้เสนอชื่อ คุณหมอต้นเสนอไปไหนนะพี่บอกพี่เขาดิหมอต้นเสนอไปไหน
ค่ายพอค่ายประจักษ์
ฮะ
พอค่ายประจักษ์กับพอค่ายสายสุข
และ โหเสนอตัวเลยอ่ะ
หมายถึงคุณหมอต้นเหรอครับ
แล้วหมอสีอ่ะ
หมอสีพอค่ายกิจ
ก็เดือ
และ
เออ
ไม่มีแล้วครับไม่และแล้วครับ
รองผอรองผอค่ายประจักษ์
แล้วเราพอค่ายประจักษ์
โอ้โหแป๊บนึงจะไปเป็นรองเลยครับ
เออ ใช่
บาทถก
เขาก็จะมาคุม
เอาเอาไคทีเรียก็ได้ไง ตามไคทีเรียไง
ครับ
ไม่ใครลงบ้านผมเลย โรงพยาบาลนะ
ได้ไปไหน อ๋อถ้าพอไม่ได้ครับงานในพลครับโรงพยาบาลอะไร
ผมเกิดที่นั่นนะผมเกิดที่นั่นพ่อที่นั่น
อ๋อครับผมก็ผมก็เด็กที่นั่นครับพ่อผมทำงานที่โรงพยาบาลนันครับ
อ๋อ
นี่ลพบุรีแล้วเรียนที่ไหนครับ
ครับ เรียนที่บูครับ
ที่บูนบอก
ครับ
ไม่ค่อยถูกพวกผมเด็กสาธิตครับ
<laughs> สาธิตมอไอราชภัฏ
สาธิตสาธิตราชภัฏครับ ผมเรียนแล้วเขา
สถานที่ราชภัฏอุดรเนี่ยเหรอ
ไม่ราชภัฏเพชรบุรี
ผมเรียนผมผมเรียน วัดคลองเสบัวครับ
ครับครับครับ
เทศบาลสามวัดคลองเสบัวแล้วมาสอบติดสาธิต
เรียนบ้านหมี่บ้านหมี่เสร็จแล้วก็ไปบูด
มปลาย
บ้านหมี่มปลาย
แล้วมันไม่เรียนพัฒนาแต่ตอนมต้นเหรอครับ
ไม่ครับอยู่บ้านหมี่ก่อนบ้านหมี่เสร็จแล้วก็ไป
อ๋อ เขาไม่มีมปลาย
พี่พี่ พี่ขยับมา
ทำไมครับ
อ๋อให้เด็กลพบุรีเขาคุยกัน
ให้ ให้พงศธรคุยกันครับ
อ๋อให้เด็กลพบุรีเขาคุยกัน
เราเราเป็นคนบ้านหมี่นะแต่ว่ามาเรียนต่างจังหวัด
จะบอกคนบ้านเดียวกันนะ
ใครเล่นผมครับ
โอเคผมรู้ไง
เขาบอกอยู่อำเภออะไรครับ
พี่เอกผมรู้ที่ไงหรอก
ไม่มีใครเล่น
ก็อยู่ตรงวัดคลองเสบัวเลยพี่
อ๋อเขาอยู่อำเภอเมืองเลยใช่ไหม
ใช่ครับอยู่นี้อยู่ตรงติดวัดเลยหน้าวัดเลยครับ
ผมครับภาษา
ครับ
คนบ้านเดียวกันเนาะ
ใช่ครับ
ก็ตกเพื่อนเราไง
ผมครับ กูก็ไม่รู้
โอ้ยกูจะซื้อชาวไร้ปูไว้ให้มึงเนี่ยแต่ว่าไม่เอาละ
จะมีใคร เอาครับ
มันอ้วน
ไม่ทันนะครับ
แต่ก่อนซื้อกล่องร้อยสี่สิบเก้าพี่พี่เดี๋ยวนี้ดูสิ
สิบสองกล่องร้อยสี่สิบเก้า
สิบสองกล่องร้อยสี่สิบเก้าแล้วมึงบอกจะซื้อให้กูกินไง
มัน มันโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงครับท่านบอกว่า
มันเหอะพี่แล้วคนที่ซื้อมาตุนก็เลยเจ๊งไปหมดเลยสมหน้า
มันลงมากราคาเร็วมากพวกเนี้ยแป๊บแป๊บเดียวนั้นเลยฮะ
จากพันสองพี่ เหลือแค่สิบสองบาทจากพันสองอ่ะ มันเกินไปอ่ะ
ไอ ชาเขียวคิดคัท
อร่อยกว่านี่
ผมไปซื้อตลาดปีนังถูกมากเลยตรงตรงที่กรุงเทพอะตลาดปีนัง
มันทำจากมาเลเซียพี่จริงๆไม่ได้ทำมาจากที่นี่นะแต่นี่ทำมาจากมาเลเซีย
ตลาดปีนังมันมันอยู่ติดท่าเรือคลองเตยเนาะมันขึ้นท่าเลย
อุ้ย อุ้ยใครคุณคุณ
ฮะ
อ๋อที่นอนไม่ตื่นแล้ว
อุ๊ย ว่ารอจะเลยเด็กกู
อุ้ยแต่ละคน ผ่านเทวดา
ไม่กินข้าวมาอาทิตย์นึงแล้ว
ดูหนังมาอาทิตย์หนึ่ง
อะไรนะครับไปกินข้าวมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว
ใช่ก็เลยจับตัว
เดี๋ยวจับตัว
เออ ข้าแต่คนดีๆทั้งนั้นเลยมึงเล่นกูอะ
โอ้แต่ละ แต่หน่วยก้านดีที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่เอ่อรอบกี่เดือนมาพี่
ในรอบสามปี
สองสองคนนี้
คุยกับพี่ก็หน่อยพี่ก็คุยหน่อย
เดี๋ยว
แล้วตอนนี้พี่ไปทำไมย้ายมาอยู่อุดรได้ครับ
เดี๋ยว
ย้ายตามแฟนมา
อ๋อตามเมียมันนี่เองเหมือนเหมือนจะ
แฟน เอาเอาข้าราชการกทมแล้วเป็นพยาบาลกทมเสร็จแล้วก็ย้ายมาอยู่เทศบาล แล้วก็ตาม
เทศบาลอุดรเนี่ยนะครับ
แล้วทำไมพี่ไม่ให้เมียตามมาอยู่ที่เราเลย
ก็ตอนแรกก็ตามมาอยู่กรุงเทพก่อน
เออแล้วมาที่ทำไมครับ
แล้วก็ย้ายกลับมา
ผมพี่อยู่ที่ไหน
ผมอยู่กรุงเทพก่อน
ไม่ไม่ตอนอยู่
ใช่
ตอนนี้อยู่อยู่เทศบาลไออยู่โรงพยาบาลเทศบาล
ที่ไหน อยู่โรงพยาบาลเทศบาล
แล้วตอนนี้พี่ทำงานที่
โรงพยาบาลเทศบาล
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลเทศบาล
โรงพยาบาลอ๋อ
เป็นลูกน้องดร
อ่าใช่ใช่ใช่
ว้าว
ยี่สิบเจ็ดก็หมดเวลาแล้ว
คือจะไปผู้เราแล้ว
หมดเวลาแล้วเป็นไง
ก็เดี๋ยวผมก็จะลงต่อ
ลงไหมอ่ะ ลง
<laughs>
ผมจะเลือกพี่ผมจะเลือกให้
ต่อไหม ลงไหมอ่ะ
ผมลงทีเดียวเป็นนายกเลย
พี่ลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกให้ครับ
เลื่อนเลื่อนขั้นเป็นนายกเลย
เลือกให้แล้วพี่ก็มาเทถนนให้โรงพยาบาลอีกนะ จะได้ของง่าย
เอ้ยแล้วไอ้นั่นที่เขาทำหนังสือส่งให้ไปแล้วใช่ไหม
ไม่ขออบจอบจไม่ให้ฮะ
<laughs>
อบจแล้วอบจไม่ให้
ก็อบจ
ผมลูกน้องหมอเมย์ครับ หมอเมย์ที่คนไหน
ๆไม่ไม่รู้จักเลยครับผมก็รู้แต่
แกเคยเจอเจอกันอยู่นะ
วงการ
อันนี้
รู้แต่วงการทหาร
ลูก อันนี้ลูกน้องคุณหมอคำถ้าหมอรู้จัก
ไม่รู้จักครับ
เอาน่าจะไม่ดังนะครับผมว่า
อันนี้เพื่อนมึงนี่ไง คุณกับโจ้เพื่อนมึงป้าเขาต้องอยากเจอพี่โจ้ใช่
ครับ ให้ให้ไปเป็นผีรุ่นพี่ก่อนครับ
เฮ้ยผีรุ่นพี่
จริงเหรอ
เอาตายก่อนเป็นผีรุ่นพี่
ครับแต่หลังเป็นผีรุ่นน้องครับ
เขาฆ่าตัวตายจริงไหม
ของผลการพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ผ้าออกมาแล้วนี่แต่ผมไม่ได้เปิดดูนะเห็นข่าวมา
เหรอครับ
ชันสูตร ดี เอ็น เอ ผ้า ผ้าทอแต่ว่าผ้ามันผืนนิดเดียวไม่น่าจะ
อันนี้ใครครับผมมาส่งมาเจริญ
รับน้ำหนักคอได้ขนาดนี้
ส่งมาเจริญไปก่อนเลย
ใช่ไหมพี่
ผ้ามันผืนนิดเดียวเอง
นี่แต่ใบพัดมันยังตัดขานั่นได้เลย
ถ้าเสื้อยังพอไหว
ครับ
แล้วเสื้อนักโทษมันบางขนาด